วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รชีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า มาตาปิตาทิสาปุพพาอาจริยาทักขินาทิสา ปุตตธาราทิสาปัจฉา มิตตามัจจาจะอุตรา ทาสกรรมกราเหฏฐาอุทธังสมณพรัมมนาเอตาทิสานมัสเสยะ อะระมัตโตกุเลขิหี มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้าอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวาบุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลังมิตรอมาตย์เป็นทิศเบื้องซ้ายทาสกรรมกรเป็นทิศเบื้องต่ำสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน คฤหัสถ์ในตระกูลผู้สามารถพึงนอบน้อมทิศเหล่านี้ ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน ต้องขออนุโมทนาแล้วก็จะขอแสดงธรรมสืบต่อจาก2 วันก่อนนะว่าด้วยเรื่องสิงคาลกะสูตรเป็นพระสูตรที่ว่าด้วย วินัยคฤหัสถ์คือข้อประพฤติปฏิบัติของ ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายนะก็เพื่อความประโยชน์สุขในอัตภาพปัจจุบันและในอัตภาพต่อๆไปนะเป็นอุปนิสัยเป็นสิ่งที่เกื้อกูลระหว่างบุคคลต่างๆซึ่งหัวข้อธรรมะก็คือ การปฏิบัติต่อบุคคลในทิศทั้ง6ซึ่งผ่านไปแล้วทั้งหมดกี่ทิศโยม2ทิศคือทิศเบื้องหน้าได้แก่ มารดาบิดา ทิศเบื้องขวาได้แก่ครูบาอาจารย์ และที่จะกล่าวต่อไปก็ให้วนนะ วนไปทางด้านหลังก็คือเป็นทิศเบื้องหลัง หมายถึง บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งในบทบาทหนึ่งก็คือ บุตรและก็ภรรยา ในฐานะสมมุติว่าถ้าเราคือ ผู้ชาย ทิศเบื้องหลังก็จะหมายถึงบุตรและก็ภรรยาแต่ถ้าเกิดโยมเป็นผู้หญิงทิศเบื้องหลังก็คือบุตรและก็สามี นะเป็นฝ่ายสนับสนุนทำให้ชีวิตเนี่ยดำเนินไปได้สะดวก เกื้อกูลกันนะเหมือนเป็นบุคคลผู้เป็นช้างเท้าหลัง ก็พยุงให้ช้าง เนี่ยเท้าหน้าสามารถดำเนินไปทั้งสี่เท้าได้ สะดวกสบาย ซึ่งก็จะเป็นธรรมะของคนคู่นะผู้ มีชีวิตครอบครัว ซึ่งเวลาอาตมาอ่าน ในพระสูตรนี้ก็จะนึกถึงหนัง <laughs> ย้อนนิดนึง นึกถึงหนังในอดีตเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่ากุมภาพันธ์ นะซึ่งเขาก็จะมีประโยคของเขานะเป็นภาษาอังกฤษว่า Do you believe in destiny หมายถึงคุณเชื่อในเรื่องโชคชะตาไหม พรหมลิขิตเป็นประโยค ไตเติ้ลเลยนะของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องของ ชีวิตคนหนึ่งอยู่อเมริกากับอีกคนหนึ่งอยู่ประเทศไทยแต่ก็ไปพบรักกันได้อันนี้ก็คือหนัง นะแต่ทำให้มันย้อนนึกถึงว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราจึงมีชีวิตคู่มีคู่ครอง นะอย่าง บางคนอาจจะไม่มีแต่ก็เคยมีแฟนหรือมีคนรักบ้างนั่นแหละนะ ถามว่าปัจจัยนั้นเนี่ยพระองค์ก็ตรัสพูดถึงอยู่นะว่าหนึ่งก็คือว่า อ้าวหาย ไปไหนนะกุกุตมิตร <laughs> อ้าว ลมมันพัด ยังอย่าเพิ่งหัวเราะนะก็บอกว่าความรักเนี่ยนะระหว่างสามีภรรยาจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าอาศัยเหตุสองประการก็คือหนึ่งเพราะเคยอยู่ร่วมกันในกาลก่อน นะก็คือในอดีตนะสั่งสมอุปนิสัยแล้วก็มีความปรารถนาที่จะได้อยู่ครองคู่กันอีกนั่นแหะจึงเป็นปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยในอดีตแล้วก็ต้องอาศัยปัจจุบันด้วยก็คือต้องมีการเกื้อกูลกัน นะ มีเหตุอะไรบางอย่างทำให้สองคนนี้ได้ มีการครองคู่กันเขาบอกว่าเปรียบเหมือนดุจดอกบัวที่เกิดในน้ำเพราะอาศัยเปลือกตมและน้ำ ดอกบัวที่มันอาศัยอยู่กลางอากาศมีไหมไม่มีนะก็ต้องอาศัยอยู่กับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันฉันใดนะ อ้าวผ่านไป ทีนี้เรามาดูในพระสูตรดีกว่าเพราะเวลากระชั้นชิด ก็บอกว่าในพระสูตรนี้พูดถึงว่าในเมื่อ จำเป็นไม่เรียกว่าจำเป็นดีกว่านะ การครองคู่เราเลือกแล้วคู่ครองก็คือ ในเมื่อพ่อแม่ใช่ไหม ได้มีส่วนในการที่จะดูคู่ครองให้กับเรา ในเรื่องนี้ในพระสูตรนี้โยม <laughs> ในพระสูตรนี้ไงพ่อแม่บอกว่าหาคู่ครองที่เหมาะสมให้กับบุตรของตนใช่ไหม ก็สมมุติว่ามันเป็นไปตามลำดับแล้วแล้วเราก็เจริญเติบโตแล้วมีคู่ครองแล้ว ทีนี้แหละก็ต้องมีคุณธรรมด้วยนะว่า เราจะอาศัยคุณธรรมใดในการครองคู่นั้นให้อยู่รอดตลอดไป ก็มาดูนะพระองค์ตรัสพูดถึงการ ที่ บุรุษสามีจะดูแลภรรยาของตนเนี่ยต้องมีคุณธรรม5ประการนะหนึ่ง ด้วยการยกย่องว่าเป็นภรรยา สอง ไม่ดูหมิ่นภรรยาของตน 3ไม่ประพฤตินอกใจภรรยาของตน 4ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ให้แก่ภรรยา และข้อ5ก็คือ ด้วยการให้เครื่อง แต่งตัวประดับตกแต่งนั่นเอง ทีนี้มาดูในอรรถกถานะท่านขยายความในแต่ละส่วนนั้นว่าอย่างไรบ้าง คือสามีเนี่ยจะต้องยกย่อง ว่าบุคคลนี้เป็นภรรยานะ ก็คือภรรยาเนี่ยก็จำเป็นนะเขาก็จะมีความรู้สึกว่า ต้องการเปิดเผยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆนะ เพราะฉะนั้นการที่สามีเนี่ยจะยกย่องว่าโอ้นี่นะภรรยาของเราดีอย่างนี้ประเสริฐอย่างนี้เนี่ยคือพูดคุณความดีแล้วก็ยกย่องในความว่าเป็นภรรยาของสามี เนี่ยเพราะฉะนั้น การที่ได้รับการเปิดเผยยกย่องจากสามีเนี่ยภรรยาก็เกิดความแช่มชื่นใจว่าตนเองเนี่ยทำไมเป็นภรรยาที่ดี เป็นภรรยาที่มีคุณค่านะคู่ควรแก่การครองคู่กัน นี่เพราะฉะนั้น คำยกย่องสรรเสริญ เนี่ยในภรรยาก็ย่อมเป็นสิ่งที่เชิดชูใจของภรรยานั่นเอง นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือสามีเนี่ยจะไม่ดูหมิ่น ภรรยาของตน บางทีนะ คือคบกันไปตอนแรกก็โปรโมชั่นดีชื่นชมกันนะ พอมีความ บาดหมางไม่ชอบใจกันเพราะอุปนิสัยบางคนก็ต่างกันก็จะเริ่มดูถูกอีกฝ่ายหนึ่ง นะเช่นถ้าเกิดภรรยามีฐานะต่ำกว่าใช่ไหม ก็จะกล่าวว่า แหมเธอน่ะตกถังข้าวสารเธอรู้ตัวไหม นี่ไปว่าเขาอีกนะ ว่าภรรยาที่มีฐานะยากจนกว่า เหมือนกับว่าสามีรวย นะภรรยาก็ตกถังข้าวสารหรือในทำนองเดียวกัน สามีก็ถูกภรรยาว่าตกถังข้าวสารเหมือนกันอันนี้เหมือนดูถูกเลยนะเหยียมไอ้ไม่ใช่เหยียมหยาบ หยามเหยียดเหยียดหยาม <laughs> โอ้ตกภาษาไทย นั่นแหละดูหมิ่นไม่ได้เลยนะโอ้ผู้ชายนี่ถือว่า เป็นเรื่องดูถูกกันอย่างรุนแรงเลยนะ ว่าเหมือนกับว่าหาทางไปไม่ได้แล้วต้องมาเกาะผู้หญิงเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องหยามศักดิ์ศรีมาก ก็บอกว่าโดยฐานะเดียวกันนะไม่ว่าใครก็ตามไม่ชอบคำดูถูก นะจะดูถูกสประมาทโดย คุณวุฒิวัยวุฒิ ชาติผิวพรรณต่างๆไม่มีใครอยากจะโดนเปรียบเทียบหรือดูถูกด้วยกันทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นด้วยความอาศัยความโกรธบางอย่างไง ก็ไปดูถูกภรรยา เพราะฉะนั้นก็ สามีนะไม่ควรจะไปดูหมิ่นและที่หนำซ้ำก็คือไม่ควรจะไปทุบตีหรือด่าทอ โดยเฉพาะ การใช้วาจาเป็นหอกใช่ไหม มันทิ่มแทงเข้าไปถึงจิตใจเลย ตีมันอาจจะไม่เท่าไหร่นะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างหยอกไงหยอกนี่หยอกภรรยาตัวเองนะเขียวเลยนะ แต่การใช้คำพูดนี่มันทิ่มเข้าไปแล้วมันก็เหมือนกับการเอาอุปกรณ์ใดก็ตามไปขูดบนหินศิลา ที่มันยากแก่การลบเลือน เนี่ยเหมือนกันนะวาจาอันเป็นหอก เพราะฉะนั้น ก็ผ่านไปแล้ว สองอย่างนะว่า สามีควรประพฤติ ต่อภรรยาของตนมาดูอย่างข้อที่สาม คือว่าสามีเนี่ยไม่ควรประพฤตินอกใจโอ้โหอันนี้เป็นคุณธรรมอย่าง ที่ควรจะต้องตั้งใจเลยนะเพราะว่าการที่สามีครองคู่กันเนี่ยก็ต้องการความเชื่อใจใช่ไหม ไม่ต้องมาคอยระแวงเนอะว่าอีกคนเนี่ยจะไปนอกใจหรือเปล่า โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แค่นอกใจอย่างเดียวนะมันจะมีโรคติดตามมาด้วยใช่ไหม โดยเฉพาะโรคเอดส์ทั้งที่ภรรยาของตนเนี่ย ก็อยู่แต่บ้านนะประพฤติ ในเรื่องนี้ต้องบอกภรรยานะเอาโทษทีนะ ภรรยาไม่ควรไปนอกใจนะทั้งที่สามีเอาอาจจะรักเดียวใจเดียวแต่ภรรยาไปนอกใจพอกลับมาของคู่อยู่กินกันอีกก็ติดโรคด้วยกันทั้งคู่อย่างนี้เป็นต้น นะแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องต่างๆมากมายซึ่งเราจะพบได้ในปัจจุบันใช่ไหม พอรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนอกใจ โกรธก็ฆ่ามันไปหมดเลย นะฆ่าไปทั้ง ชู้ นะทั้งแฟนของตนทั้งภรรยาสามีของตน นี่เพราะฉะนั้นการประพฤตินอกใจก็จะเป็นเหตุแห่งความหายนะของชีวิตครอบครัว ทีนี้อย่างที่สี่ ท่านกล่าวว่าพระองค์กล่าวว่า สามีเนี่ยต้องมอบความเป็นใหญ่ให้แก่ภรรยา ไม่ใช่ว่าสามีเอาทุกอย่างเลยนะคุมทุกอย่าง ไม่ได้ บางคนก็ต้องการความเป็นใหญ่ ต้องการ ที่จะดูแลโดยเฉพาะภรรยาเนี่ยต้องเป็นใหญ่ในที่ไหน ที่บ้านใช่ไหม ที่ในครัวนี่ห้ามแตะ นะ ตะหลิวข้าใครอย่าแตะ นะก็คือภรรยาเนี่ยมักจะรู้สึกว่า ครัวหรือครอบครัวหรือ ความเป็นอยู่ที่บ้านเนี่ย ภรรยาต้องเป็นคนดูแลเนี่ยเขาจึงจะรู้สึกภูมิใจใช่ไหม ว่าได้มีส่วนในการดูแลชีวิตครอบครัว เพราะฉะนั้นสามีเองก็ต้องดูว่า ภรรยาของตนเนี่ยถนัดทางด้านไหนนะก็ให้ภรรยาของตนเนี่ยเป็นใหญ่ในด้านนั้นๆแต่ก็กลับกันนะบางครอบครัวเนี่ย สามีถนัดในเรื่องทางบ้านนะ ทำอาหารเก่งเป็นเลิศเลย แต่ตัวเมียนี่ภรรยานี่ทำไม่เป็นแต่บริหารเก่ง ก็มีนะสลับกันนะ กลายเป็นว่าสามีก็ เป็นใหญ่ในเรื่อง ทางบ้านแล้วก็ภรรยาเนี่ยบริหารโอ้โหสุดยอด อันนี้ก็แล้วแต่ข้อตกลงของชีวิตคู่นะ ว่าใครจะเป็นใหญ่ในเรื่องไหนแต่ก็ควรไม่เขาเรียกว่าไม่ไปทับเส้นกันนะ ในเมื่อเรา ให้การตัดสินใจแล้วว่านะคุณดูแลในส่วนนี้คุณเป็นใหญ่ในส่วนนี้เราก็ต้องให้เกียรติคือเคารพในการตัดสินใจในความเป็นใหญ่ นะในการดูแลในแต่ละส่วนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ และอย่างสุดท้ายนะสามีควรให้เครื่องประดับตกแต่งตามสมควร แก่ บุคคลแก่เวลา นะว่าในเวลานี้เช่นเดี๋ยวจะถึงแล้วใช่ไหมวันนี้วันที่23ก็24วันคริสต์มาสอีฟนะหรือวันคริสต์มาสวันปีใหม่เชงเม้งแล้วแต่เฮ้ยเดี๋ยวเชงเม้งวันไหว้บรรพบุรุษเอาไม่เอา <laughs> เดี๋ยว เอาเชงเม้งลืมโทษทีวันตรุษจีน เชงเม้งไม่เอานะ วันตรุษจีนก็มอบทรัพย์สมบัติเครื่องประดับตกแต่งใช่ไหมถ้าเป็นคนจีนนี่คือต้องหยก หยกล้ำคุณค่ามันมีความหมายมีคุณค่ามีราคาแพงนะ หยกบางชิ้นเป็นล้านเลยเล็กๆเอง เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะว่าในการใดที่สามีควรจะให้เครื่องประดับตกแต่ง มันเป็นเครื่องประดับ ที่จะเป็นเครื่องชี้ให้เห็นไงนะว่าความรักเนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาด้วยเครื่องประดับเช่นแหวนมั่น เนี่ยอย่างปัจจุบันใช่ไหมก็จะมีอุปกรณ์มีเครื่องประดับบางอย่างที่เป็นเครื่องบ่งบอกว่านี่คือเรามีคู่ครองแล้ว เนี่ยก็คือแหวนมั่นเป็นต้นแหวนแต่งงานก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนะสามีที่ดี ที่จะเป็นสามีแสนประเสริฐก็ต้องอาศัยคุณธรรมเนี่ย5ประการนี้เป็นอย่างน้อย ทีนี้เราจะได้ชื่อว่า ภรรยาที่แสนดีได้ยังไงนะภรรยาที่แสนดีสามีที่แสนประเสริฐ ก็ต้องประกอบด้วยองค์คุณ5อย่างเช่นเดียวกันตามที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ว่า ภรรยานะ ที่ จะชื่อว่าเป็นภรรยาที่ดีก็ต้องประกอบด้วย คุณ5อย่างคือ1ภรรยานั้น จัดการงานที่ดี 2ภรรยาควรสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ได้เป็นอย่างดี 3ภรรยาไม่ควร ภรรยาไม่ควรประพฤตินอกใจสามี 4รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้และอย่างที่5ภรรยานั้นควรจะเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในกิจทั้งปวงนี่5ข้อทีนี้เรามาดูคำขยายในอรรถกถานะท่านกล่าวว่า ภรรยานั้นควรจัดการงานที่ดีนะต่อสามีก็คือในเมื่อ ตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าใครจะเป็นใหญ่ในส่วนไหน และภรรยาก็ได้เป็นใหญ่ในบ้านในครอบในครัวก็ควรจะจัดการงานนั้นได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะภรรยาควรจะต้องทำไมตื่นก่อนนอนทีหลังใช่ไหม ไม่ใช่หมายถึงเป็นทาสนะแต่ก็คือดูแลทางบ้านไง จะให้ทำไมอ่ะในเมื่อตกลงว่ามาเป็นแม่บ้านแล้วตื่นทีหลังสามีก็อดกินกันทั้งครอบครัว จำเป็นนะจะต้องมาหุงหาอาหาร นะมาจัดเตรียมให้กับบุตรของตนให้กับสามีของตน เนี่ยตื่นล่วงหน้านะหุงหาอาหารจัดการงานทางบ้านนั้นได้เป็นอย่างดี นี่คือ เสน่ห์นะเสน่ห์ของภรรยา คือจัดการงานที่ดี ทีนี้อย่างที่สองก็คือ ภรรยานั้นควรสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีด้วย นะไม่ใช่ดูแลสามีอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้น เชื้อสายสัมพันธ์ของสามีก็คือญาตินั่นเองนะ พ่อแม่ญาติของสามีเป็นเช่นใดนะภรรยาก็ควรดูแลเหมือนคนในครอบครัวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ภรรยาเนี่ยก็ควรดูแลญาติของสามีดุจเป็นญาติของตน แต่มักก็จะมีนะ เรื่องอะไรนะละหองละแหงใช่ไหม ระหว่างสองบุคคล ก็คือลูกสะใภ้กับใคร แม่สามีใช่ไหมเอ้าทำไมอ่ะทำไมสองคนนี้เขาชอบละหองละแหงกัน เขา ทำโทสะไว้แต่ปางก่อนหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมก็เพราะว่าทำไมล่ะ เพราะว่าดุจเหมือน แม่ของสามีถูกแย่งความรักไปใช่ไหม ปกติเนี่ย ลูกชายของตนเนี่ยก็จะคอยดูแลแม่เนี่ยเป็นอย่างดี พอมีภรรยาก็เหมือนโดนปันใจไปใช่ไหมอะไรอะไรก็เมียอะไรอะไรก็เมีย ลืมแม่แล้วสิท่านี่อย่างนี้แหละก็เลยทำให้ มีเรื่องระหองระแหงเป็นหนังตลอดเลยนะ เพราะฉะนั้นภรรยาเนี่ยก็ควรเป็นผู้ที่ เคารพนบนอบเนี่ยในญาติของสามีเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูอย่างที่สาม ก็เหมือนกับของ ข้อก่อนนะก็คือภรรยาเนี่ยไม่ควรนอกใจสามี นะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสามีหรือภรรยาก็ไม่ควรประพฤตินอกใจอันนี้ก็จะไม่กล่าวแล้วนะเพราะกล่าวไปแล้ว ทีนี้มาดูอย่างที่สี่เนี่ย ก็บอกว่าภรรยาเนี่ยควรจะรักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ทำไมอ่ะสามีดูแลไม่ได้เหรอ ก็บอกว่าสามีก็มักจะใจใหญ่ใช่ไหม ดูแลยากเพราะฉะนั้นภรรยาเนี่ยมักจะเป็นคนเหมือนเป็นนางธนาคารนะ เป็นผู้ให้เบิกเงิน บอกว่า บางคนเนี่ยสามีทำไมไปทำงานได้วันละ100 บาท <laughs> คือพอไปกินอาหารกลางวันเท่านั้นแหละนะและถูกบังคับให้ต้องกลับมากินอาหารที่บ้าน นี่ แต่ ถึงกันนั้นก็ตามเนี่ยสามีก็มักจะมา แอบไงแอบซุกเอาไว้ตามเบาะนั่งบ้างที่พับอะไรนะบังแดดบ้างในรถยนต์เนี่ยและภรรยาก็มักจะเจอเป็นประจำ นะอันนี้โยมเต้ยไม่อยู่นะจะถามว่าโยมเต้ยจะซ่อนบ้างเปล่านะ <laughs> ไม่โยมเต้ยจะซ่อนบ้างหรือเปล่านะบางทีเผลอไงนะเปิดลงมาพรึบเงินไหลมาเป็นฟ่อนเลยนะเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้น ภรรยาที่ดีก็ควรจะรักษาทรัพย์ของสามีไม่ใช่ว่าภรรยานี่เป็นนักเลงการพนันนะ ผัวไปทำงานปุ๊บภรรยาเปิดวงพนะเปิดวงดัมมี่ป้าตีดัมมี่กันเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรนะไม่ว่าทรัพย์นั้น นะยังไงก็ตามสามีและภรรยาก็ควรจะช่วยกันเก็บหอมรอมริบนะเพื่อบุตรของตนบ้างเพื่อการ บริหารการงานบ้างหรือในการทำบุญบ้างนี่นะ และอย่างสุดท้าย ภรรยาจำเป็นนะควรจะมีคุณธรรมคือเป็นผู้ขยันไม่เกียจค้าน ในที่ทั้งปวงในกิจทั้งปวง ก็ใช้คล้ายๆกันทั้งหมดนะก็คือต้องมีความเพียร มีความซื่อสัตย์เนี่ยเพราะฉะนั้นความเป็นผู้ขยันย่อมเป็นที่รักของทุกๆคนนั่นแหละ ถามว่า โยมชอบคนเกียจค้านไหมล่ะ ไม่มีใครชอบหรอกนะเกียจค้าน ไม่เป็นที่รักของบุคคลรอบข้างเพราะฉะนั้น ในชีวิตครอบครัวในบทบาทของความเป็นครอบครัวสังคมของครอบครัวก็ย่อมต้องการผู้ที่ขยันไม่เกียจค้าน นะในกิจการงานทั้งหลาย นี่แหละคือเป็นคุณธรรม ของสามี5ข้อของภรรยานั้น5ข้อซึ่งเมื่อบุคคลใดกระทำแล้วเนี่ย ให้เต็มที่แล้วก็ได้ชื่อว่าปกปิดทิศเบื้องหลังเอาไว้อย่างดีงามนะเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องกลัวคำคอรหานินทาหรือทำไมอ่ะคนบางคนมาชอบมาใส่ไฟใช่ไหม เนี่ยเอาเรื่องภายนอก เนี่ยมาบอกภรรยาบ้างมาบอกสามีบ้างนี่เธอเห็นไหมเนี่ย ผัวเธอเนี่ยเดินกับคนนู้นน่ะ จริงๆก็เป็นญาตินั่นแหละนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา เริ่มระหองระแหงไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็จะเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ถ้าเกิดเรามีความไว้วางใจเราก็เพียงแค่ไปถามสามีหรือถามคู่ครองของเรานะ เขาก็จะบอกความจริงไม่มีการปิดบังกันเพราะฉะนั้นทิศทั้งหลายก็ได้ชื่อว่าปกปิดเอาไว้อย่างมั่นคง นั้นนะธรรมะ ว่าด้วยเรื่องการนอบน้อมการบูชาทิศก็ผ่านไปแล้ว3ทิศนะธรรมะในวันนี้ก็ ขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ นะแล้วขออุทิศบุญขออนุโมทนานะในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี และขอที่บุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปที่ฝั่งกล่าวคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้โยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุ